ตรงนั้นไง ร่างกายของฉันในตอนนี้มันแทบจะเคลื่อนไหวไปด้วยตัวของมันเองแล้ว ผลลัพธ์ของการฝึกฝนที่ท่านซีคอยชี้นำมันสุดยอดมากเลยจริงๆ รีบไปหยุดพวกคาวิทเมนที่กำลังจะมาซะ นั่นมันอะไรนะ่ะ ถ้าหากฉันสามารถทำลายแนวเส้นตรงได้แล้วก็ ฉันก็จะสามารถจัดการกับคนพวกนี้ได้ทั้งหมดแน่ แต่ถ้าทำแบบนั้นมันก็คงจะแย่น่าดูเลย เพราะนั่นอาจจะทำให้ถ้ำแห่งนี้ถล่มลงมาเลยก็ได้ถูกไหม บาเลียมันกำลังหายไปแล้ว ดูเหมือนว่าท่านซีกจะทำได้สำเร็จงั้นสินะ ตอนนี้ละบุกเข้าไปซะ อย่าให้พวกมันกางบาเรียขึ้นมาใหม่ได้อีกเด็ดขาด บุกเข้าไปทำลายพวกมันให้สิ้นซากเลย ท่านกาหน้าผู้เป็นที่รักได้โปรดช่วยปัดเป่าความชั่วร้ายและลงโทษเหล่าศัตรูของพวกเราด้วย แผ่นดินไหวเหรอ ทำไมโบสถ์ถึงได้สั่นไหวขนาดนี้ ข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่มีอะไรหรอก ไม่ต้องเป็นกังวลขนาดนั้นหรอกนะ พอดีว่าบาเรียที่เคยอยู่และปกป้องโบสถ์แห่งนี้มาได้หายไปแล้วไง โบสถ์ก็เลยต้องรับความเสียหายเต็มๆก็แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเลย นี่แก ใช่ใช่เป็นฉันเองนั่นแหละที่ล็อกพวกแกเอาไว้ ฉันก็เลยต้องถ่วงเวลาพวกนายเอาไว้เพื่อให้คนอื่นสามารถไปเอาบาเรียออกได้เลยนะ ผู้บุกรุกคนอื่นงั้นเหรอ ฉันคือคนเดียวที่สามารถมาได้ไกลขนาดนี้ แต่ว่าฉันก็ยังมีคนอื่นที่คอยอยู่ข้างๆฉันด้วยเหมือนกันนะ คนอื่นที่ฉันหมายถึงก็คือ พวกที่นายขังเอาไว้เพื่อเอาไปเป็นเครื่องสังเวยยังไงล่ะ ไม่จริง นี่เหล่าพี่น้องที่มีหน้าที่ปกป้องบาเลียโดนเจ้าพวกเครื่องสังเวยสังหารหมดเลยงั้นเหรอ อะไรกัน นี่คิดว่าฉันกำลังโกหกนายอยู่งั้นเหรอ ถ้างั้นก็ ลองตามจับฉันดูก็แล้วกันนะ นี่แกคิดว่าแกตอนนี้จะหนีไปไหนได้อีกงั้นเหรอ เอาแล้วสิ ดูเหมือนว่าเรื่องสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ตามไปจับมันซะ แกไอสารเลว มาดูกันว่าครั้งนี้แกจะหนีจากพวกเราไปได้นานสักแค่ไหนกันเชียว รีบตามไปซะ มันเข้าไปในห้องพิธีกรรมแล้ว พวกพาลาดินระดับสูงตามฉันมาทางนี้ แล้วพวกที่เหลือให้เฝ้าทางเข้าเอาไว้ ไอ้เวรนั่นในที่สุด นี่มันอะไรกัน ไงล่ะ ตัวเก่งเลยไม่ใช่เหรอ ไอ้พวกบ้าที่มันมาทำเรื่องแบบนี้ บอกมานะว่าพวกมันอยู่ที่ไหน ใครจะไปรู้ล่ะ แน่นอนว่าตอนนี้พวกเขาก็คงจะพากันหนีออกไปหมดแล้ว โดยใช้เส้นทางลับที่ฉันบอกพวกเขาไป แกมีเป้าหมายอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้มาทำเรื่องแบบนี้ อะไรกัน นี่นายยังไม่เข้าใจอีกงั้นเหรอ เอ๋ทำไมไม่ลองถามเจ้าหัวปลานี่ดูล่ะ ฉันว่ามันน่าจะนั่งดูอยู่ตลอดเลยละมั้ง นี่แกกล้าดีไงถึงมาพูดกับท่านวันเล่แบบนี้ ท่านเทพวันเล่ผู้ยิ่งใหญ่ ผมมั่นใจเลยว่าท่านวันเล่คงจะเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างหมดแล้ว และรู้เรื่องที่เกิดขึ้นนี่ว่าเป็นความผิดของใครด้วย นี่มันทำบ้าอะไรของมันกันวะ เรื่องความผิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะเจ้าคาร์ดินัน ทริสโลวา มันได้ทำการสังหารเด็กชายคนหนึ่งที่หมู่บ้านจนนำพาให้ชายผู้นี้มาที่นี่เพื่อแก้แค้น เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่คือผลลัพธ์จากการกระทำนั่นที่ไปสังหารเด็กชายในหมู่บ้าน ได้ยินแล้วใช่ไหม ทิสโลว่างั้นเหรอ นี่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะเรื่องนั้นจริงๆเหรอ เขาบอกว่ามันเป็นเพราะนายนะ บุกเข้าไปค้นให้ทั่วซะ ทุกซอกทุกมุมในบวกของพวกลัทธินอกคอก อย่าให้มีพวกวัลเล่เหลือรอดแม้แต่คนเดียว ฆ่าพวกมันให้หมด ฆ่าพวกมัน ดูเหมือนว่าเวลเล่ไว้นักล่าวัลเล่กำลังจะมาแล้วนะ แบบนี้นายจะไม่เป็นอะไรงั้นเหรอ แล้วก็ถ้าหากนายคิดจะโจมตีฉันจากตรงนั้นแล้วก็ไอ้เจ้าหัวปลานี่ได้เละไปพร้อมกับฉันด้วยแน่นอน แกนะแก อย่าได้คิดจะมีชีวิตอยู่ต่ออีกเลย โห นายก็ใจกล้าเกินไปแล้ว รูปปั้นท่านวัลเล่ พวกนายไม่ต้องสนใจ บาปทั้งหมดที่ฉันได้ทำ ฉันจะเป็นคนรับผิดชอบเองทั้งหมด แต่ตอนนี้พวกนายจะต้องโฟกัสไปที่ไอ้บ้านั่นก่อน เข้าใจแล้วใช่ไหม ครับ จากนี้ตรงนี้ต่อไป มันคือการแข่งกับเวลาแล้ว สิ่งที่ฉันต้องทำตอนนี้ก็คือ แค่ยื้อเวลาให้นานที่สุด จนกว่าพวกคาวิทเมนจะเข้ามาถึงที่นี่ได้ แกนะแกไอ้สารเลว ช่วยตายตายไปสักทีหน่อยจะได้ไหม มาได้จังหวะพอดีเลยนะ ตอนนี้พวกเรามีโอกาสแล้ว เร็วเข้าไปฆ่าไอ้หมอนั่นซะ สับให้มันเป็นชิ้นๆไปเลย แล้วก็เอาวิญญาณอาฆาตแห่งพีระมิดมาให้ฉัน หมอบลงท่านซิก ไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ เวลเร่ไว้ พวกคุณไม่เป็นอะไรกันใช่ไหม ต้องขอโทษที่มาช้าด้วยนะคะ ว่าแต่ท่านซิกนั่นมันคืออะไรงั้นเหรอ วิญญาณอาฆาตแห่งพีระมิดน่ะ มันคือ relic ของพวกวัลเล่ ถ้าหากว่าทำตามเงื่อนไขของมันสำเร็จ มันจะมอบพลังที่สามารถควบคุม monster ในโลกนี้ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วทำไมคุณถึงยังเก็บมันเอาไว้อยู่ล่ะคะ ทำไมถึงไม่ทำลายมันไปซะเลย นั่นสินะ มันคงจะเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นน่าดูเลย ไม่ได้นะ นี่พวกแกรีบไปหยุดหมอนั่นเร็วเข้า เวลเล่ไว้ อะไรงั้นเหรอ ทั้งหมดนี่คือความผิดของแก ไม่นะ ทริสโลวา แกเจ้าคนนอกรีต นายท่าน คาร์ดินัลของวัลเล่คอรันทิสโลวา จงรับการพิพากษาแห่งกาน่าซะ คุณไว้ นี่คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ผมไม่เป็นอะไรครับ ทริสโลว่าเขา ครับ เขาหนีไปได้แล้ว เขาใช้จังหวะสุดท้ายสร้างบาเรียขึ้นมา จริงสิ ถ้าหากพวกเราทำงานร่วมกันเพื่อหาโบสถ์ที่นี่ งั้นก็ เอ๋ เดี๋ยวสิ นี่ท่านซีเขาหายไปไหนแล้วล่ะ โชคดีจริงๆ ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครรู้เส้นทางลับนี่นะ ไม่คิดเลยจริงๆว่าเขตของเราจะถูกทำลายลงได้ง่ายๆแบบนี้ แถมฉันยังต้องมาเสียวิญญาณอาฆาตแห่งพีระมิดไปด้วย เป็นเพราะไอ้เวรนั่นคนเดียวแท้ๆเลย ฉันจะต้องจัดการกับมันให้ได้ จะต้องฆ่ามันให้ได้ ไม่ ฉันจะต้องทำให้มันทรมานที่สุด จะต้องทำให้มันทรมานและตายลงอย่างช้าๆ นายนี่มาช้าจังเลยนะ รู้ไหมว่าฉันคิดถึง มิสเตอร์คาร์ดิเนล ได้ยังไงกัน ทำไมแกถึงได้รู้ว่ามีที่นี่อยู่ด้วยล่ะ น่า อย่าตกใจให้มากขนาดนั้นเลยนะ จะคิดอะไรมากขนาดนั้น ขนาดเส้นทางลับในโบสถ์ที่นายยังไม่รู้ ฉันยังรู้เลย ตายซะ อี ให้ตายสิ แม้ว่าฉันจะต้องตายอยู่ที่นี่ ฉันก็จะตายอย่างภาคภูมิในฐานะผู้ศรัทธาแห่งวัลเล่ และแน่นอนว่าฉันจะลากแกลงไปนรกกับฉันด้วย อะไรกัน ฉันเปล่าจะมาฆ่านายสักหน่อยนะ ฮะ ว่าไงนะ เป้าหมายของฉันก็คือการทำให้แกทุกข์ทรมานต่างหากล่ะ เพราะงั้นถ้าหากทำแกตายเลย แกก็จะไม่รู้สึกทรมาน แบบนั้นมันดูจะเมตตานายเกินไป เพราะงั้นฉันจะเล่นเกมกับนายแทน เป็นเกมที่นายจะต้องหลบกับดักที่ฉันตั้งเอาไว้ในทางเข้าหุบเขา และจะต้องทำให้ได้ก่อนเวลาในนาฬิกาทรายนี่จะหมดลงด้วย ถ้านายทำได้ฉันก็จะปล่อยนายไป ไงล่ะ ง่ายดีใช่ไหม ไอ้หมอนี่ นี่แกกำลังดูถูกฉันคนนี้อยู่ใช่ไหม เอาละพร้อมแล้วนะ เริ่มได้ กับดักแรกความยาก1ดาว ฟีเจอร์ ง่ายปกติ แกนะแก รับรองได้เลยว่าทั้งหมดที่แกทำกับฉันในวันนี้ ฉันจะเอาคืนแกทั้งหมดแน่ กับดักแรกล้มเหลวไอ้เวรเอ้ย ครั้งนี้ฉันจะไม่พลาดแน่นอน กับดักที่ 2 ความยาก 3 ดาว ฟีเจอร์ คุณจะสามารถหลบมันได้เพียงแค่มองไปในทิศทางที่คุณจะไป กับดักที่ 2 ล้มเหลว บ้าเอ้ย ไอ้ขยะนี่ ชักกังวลแล้วสิ ตอนนี้เราเหลือเวลาเท่าไหร่แล้วนะ ครั้งนี้ฉันจะต้องไม่พลาดเด็ดขาด ให้ตายสิ นี่มันอะไรอีกล่ะเนี่ย ไม่มีอะไรให้เปียกเลย เพราะว่านายหัวล้านน่ะ นี่แก ไอ้ขยะเน่า กับดักสุดท้าย ความยาก 5 ดาว ฟีเจอร์ ซีคือกับดัก ในที่สุดเราก็มาถึงทางออกแล้ว ว่าแต่แล้วเวลาตอนนี้ล่ะ ฉันชนะ ไงล่ะ ฉันชนะแล้ว ใช่แล้ว นายน่ะชนะแล้ว ถ้าอย่างนั้น มาทำให้เรื่องมันจบกันเถอะ แก ใครใช้ให้นายมาเชื่อคำพูดของฉันกันล่ะ จะบอกให้นะ ฉันน่ะโกหกเก่งมากๆเลยล่ะ เอาล่ะ ต่อไปนี้พวกเรามาเริ่มขั้นตอนการไถ่ถอนให้กับวิญญาณที่น่าสงสารที่จะไปหาพระเจ้ากันเถอะ ฉันขออวยพรให้กับเส้นทางที่นายจะเดินไปนะ ในนามของกาน่าเทพที่นายเกลียดที่สุด ไม่นะ เอามันออกไปห่างๆฉันเลยนะเว้ย ฉันหวังว่านายจะได้ชดใช้บาปที่นายได้ก่อเอาไว้ต่อหน้าเด็กชายผู้น่าสงสารและเหล่าบรรดาครอบครัวของเขา และชาวบ้านคนอื่นๆ เส้นทางแห่งแสงสว่างจะนำพาเจ้า อย่าได้กลัวไปเลยนะ เด็กน้อย กาน่าจะคอยชี้นำนายอย่างมีสติ และเส้นทางที่ส่องแสงสว่างจะนำพาไปหาเธอ หุบปากไปเลยนะ ไอ้บ้านี่ ทุกความกังวลทุกความกลัวที่มีอยู่ในตัวนายจะจางหายไป ความซื่อตรงและโชคชะตาจะเข้ามาแทนที่และก้าวเดินไปบนเส้นทางพร้อมๆกับนาย นี่ฉันตายแล้ว งั้นเหรอ ที่นี่คงจะเป็น วันเล่มาหาฉันแล้ว วันเล่ผู้ยิ่งใหญ่มาเพื่อต้อนรับตัวฉันไปแล้ว สิ่งที่ฉันเลือกมันไม่เคยผิด
ทั้งหมดนี้ เป็นความผิดของแก
นี่ นายเห็นแล้วใช่ไหม ฉันพยายามอย่างมากเลยนะกับการแก้แค้นครั้งนี้ เพราะงั้น นายก็ไปยังภพภูมิที่ดีได้แล้วล่ะนะ น้องชาย